สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่น้อง และก็ สวัสดีครับบ่าวอิ๋วสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอส ซี บาหลังมุสุทุกคนเด้อ
มากับบ่าวอิ๋วแรงงานลาว channal พี่น้องและก็บ่าวหลั่งแน่ใจ
ครับผม
channal ทุกคนแล้วก็เฒ่าแก่เฒ่าแก่บ่าวหลั่ง
แล้วก็เฒ่าแก่มัก มักสาวลาวได้อเฒ่าแก่นี่
เฮ้ยมักสาวลาวแล้วพอสัมผัสเพิ่นหลายเทื่อแล้วเนาะอันนี้ก็คือชีวิตการทำงานพี่น้อง อยู่ในหน้ารถในหนังได้สองคนเจ้าว่าไปทำได้พี่น้องเลย
เพิ่นสิได้สมหวังแล้ว
หึ
เพิ่นสิได้ความเพิ่นอันพัฒนาแล้วสิได้เป็น
จังได
เป็นเคยลาว
เป็นเคยลาว
เคยฝั่งลาวได้นี่
อืมไปอยู่แถวใดวะ
อยู่ไชยะ
ไซยะบุรี
เออแม่นแม่นว่าพีเอฟไชยะเนาะ
โอ้โห
สวัสดีพีเอฟไหมสวัสดีไหม
อืม พีเอฟสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ก็เขาจะเขาแก่พลังแล้วนี่
แม่น
โอ้ทุกคนตอนนี้กำลังไปส่งอยู่อ่าสินาเขตนะฮะทุกคนไปส่งอยู่
เศรษฐกิจบ้าอะไรช่วยเจ็ด
ไปส่งสายเจ็ดแถวประชาชื่นเนาะแม่นบ่เออประชาชื่นทุกคน
ครับครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปพี่น้องก็นี่แหละพี่น้องชีวิตแรงงานลาวเห็นงานอยู่ในไทย
ฝนตกเมื่อกี้นี่แดดอีกแล้ววันหลังเลย
แดดอีกแล้วฝนตกตกแดดตกแดดไปสั่นแหละสามสี่มื้อนี่เห็นงานก็คือแบบว่าฝนตกตลอดเด้อพี่น้องได้อ
เปียกเนาะหลังเนาะ
แล้วแต่จังหวะบางเทื่อกับบางเทื่อตอนบ่ลังไปหลับเอาน้ำแข็งก็สิฝนก็ตก แห้งเติบทุกคน
อืม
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 นี่พี่น้องชีวิตการทำงานแรงงานลาวเห็นงานอยู่ในไทยก็โอ้ ผักได้ทุกคน เมื่อนั้นขี่รถมานี่นี่เห็นน้องกระป๋อมพี่น้องมีหอดกระป๋อมอยู่นำต้นไม้นะผักบ่จะว่า
อ่ะ
นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งบาลังให้เสียเบิ่งถนนของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
ถือว่ามีคันมีกระป๋อมเลยชื่อว่าสมบูรณ์นะวันหลังเนาะ
สมบูรณ์นะเมื่อเมื่อวานนี่เห็นว่าลงน้ำแข็งไปน่ะก็มีกระเพาะกระป๋อมเมื่อวาน
อ๋อกระป๋อมงอยเนาะ
เอองอยอยู่นะ ฝรั่งไฟแดงนะพี่น้องนี่นี่ รถเมล์
อันนี้คือรถเมล์ซอยสายสีชมพูนะครับพี่น้อง
เฮ้ยรถเมล์เพียงสายสีชมพูบ้า
ไม่ใช่
รถเมล์อัน สายสายเจ็ดสิบทางหลัง
เอามีบ่ฮู้เนาะ
เออผู้สาวงามหมดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ รถในบ้านเพิ่นนี่มีแต่ราคาแพงๆนะนี่ นี่รถอยู่บ้านเพิ่นจะเห็นว่าเพิ่นซื้อนี่
อ่ะก็เป็นซื้อเลยเนาะ
ราคาเจ็ดแปดแสน
อันนี้คือบ้านไว้ที่มีนักศึกษาศึกษาเพิ่นออกมาแบบว่ามี
คน อ๋อ
มีมีสะพานลอยนักศึกษาความไปนี่
สาวนักศึกษาทุกคนโอ้งามมาเลย
ว่า
พุ่น
อันนี้ คือคือความปลอดภัยของเพิ่นได้แบบว่าให้นักศึกษาความไปความมาได้บัดหลังเลย
ป้า โอ้ยเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้นักศึกษาดอกเพิ่นเฮ็ดให้ทุกคนนั่นแหละคันว่าข้ามอยู่ในหั่นน่ะ
บ่แต่ว่ามันเป็นบ่นักศึกษามีแต่นักศึกษาข้ามหลายกว่าหมู่อยู่นี่เพราะว่ามันเป็นที่ศึกษาเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นนั่น มันเป็นจังไดล่ะเขาห้องยังเพียบ หึโรงเรียนบ่หรือหยังห้องโรงเรียนหรือหยังวะ
อ๋อ
โรงเรียนจีน
ฮะ โรงเรียนโรงเรียนจีนบ่
อันไหน
วิทยาลัย
มหาลัย
อ๋อมหาลัย มหาลัยอยู่ในประเทศไทย
วิทยาหาลัย
โอ
ได้ได้พูดเทิงเพิ่นบ่พูดเทิงเพิ่นอยู่เห็นบ่ผู้
้ ว้าคักเลย
ถ้าว่าไปอยากชมวิวก็ขึ้นสะพานนี่สะพานลอยตัวนี้
สะพานลอยที่แบบว่าบ่มีหลังคาบ่
แม่น่ะชมวิวแม่แม่
คน
เฮ้ยหลายแบบได้บ่หลังเอ้ยหลายแบบหลายอันนั้นเลย
นี่พี่น้องนี่ ประชาชื่นซอยเจ็ดนะฮะทุกคนเห็นชื่นซอยเจ็ด กำลังเวครับพี่น้อง
รถบ่ค่อยติดไปได้เนาะเวลามื้อนี้เนาะรถบ่หลายไปได้เนาะมื้อนี้เนาะ
จากปกติวันจันทร์นี่รถติดนะยังมาแรงโพดรถสิติดนะ
อันนี้มาตอนถึงเที่ยงจากจากนาฬิกาโอ้นี่นี่นี่เบิ่งนี่นี่
นี่ทุกคน
อ่าสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับกำลัง
เออ
คนกำลังเข้างานกำลังออกทำงานนะช่วงนี้นะครับ
กำลังไปหากินข้าวกินน้ำและกำลังพักเที่ยงและสำนีนะก็บ่ายโมงเขาต่อ
อ่า อ๋อ ครับ
เนี่ยพี่น้องอันนี้เป็นซอยเจ็ดนะทุกคน โอ้ อุ๊บ
จะเห็นเนาะพี่น้อง
ว้าอันนี้นี่ห้องเช่าวะนี่แม่นปะวะ
มีมี แม่แม่มีหอมีอพาร์ตเมนต์ได้แบบนี้
หอนักศึกษาอยู่อยู่หลายอยู่บ่นี่หันหลายบ่นะ
บี บีบี นักศึกษาบ่ค่อยมีอันนี้มีแต่พอนะอืมคนนักศึกษา
บ่ค่อยอยู่เนาะ ต้องซอยมากินนี่ซอยตัวอันนั้นเข้าไปนะ
ซอยยนต์บนเครื่องบินนะซอยนั่นนะ
เออเออเออเคยเคยเข้าไปเทื่อนึงอยู่เท่านั้นหลาย
อืม นักศึกษาเช่าเลยพี่น้องพักเลย
หลายคน
เนาะ
พี่น้อง
ผ่านเพิ่นสะดวกสบายเนาะบ่ดังเนาะ
สะดวกสบายแล้วเนาะบ้านเพิ่น เราอยากกินหยังก็ได้กินเพราะว่าเราเฮ็ดงานตลอดแล้วบัดนี้มันมีหมดนะบ้านเพิ่น
บ่ดังอยากกินหยังอยากกินเลยบ่
อืม
แต่ว่าบ่ลังอยากทุเรียนนี่เพิ่นว่าว่ามันแพงกว่าทุเรียนแม่นบ่
บ่แพงบ่กล้าซื้อ
แต่ว่าเฮิงกินเทื่อนึง
เออกินเทื่อนึงปีกินลูกนึงนะปีปีนี้กินลูกนี่ลูกเดียวแล้วปีหน้าจึงกินอีกลูกนึง
ลูกเดียวหรือพองเดียว
ฮะ
ผู้เดียวหรือสองผู้ประมาณนี้
เออสองผู้
บ่ลูกมันบ่
<laughs> มาลูกสับ
อืม
พอบ่มีเงินซื้อให้แบบไปจังไดมันแพงนะบ่กล้าซื้อ
ที่แท้มันก็บ่ได้แพงเนาะเพราะว่ากิโลนึงก็ร้อยห้าสิบเอง
อืม อืม แต่ว่าซื้อก็เพื่ออันนั้นอันนี้สี่ห้าหกร้อยบัดนี้คันว่าเก็บเงินนะห้าหกร้อยนะไปกินแบบว่ากินข้าวนะได้เครื่องบ่คือบ่ลังนี่ได้เกือบสองอาทิตย์พุ่นนะพี่น้องได้ห้าหกร้อยนี่
อ้าวฝรั่งประหยัดเดี๋ยวนี้ฝรั่งมีเงินเก็บหลายเลยเนี่ยประหยัดกันปานนั้นเนาะว่าเนาะ
โย่แนวมันแล้วเฮ้ย
ได้ยินว่า ได้ได้ได้ยินว่าสิ้นเดือนนี้ฝรั่งสิซื้ออึ่งมาต้มบ่
ซื้อใช่บ่มีเงิน
กิโลหนึ่งบ่แบบว่า ว่าปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งว่าซั่นซะแม่นะซื้ออึ่งมาต้มบ่
พี่น้อง เอออยากกินต้มอึ่งอยู่ทุกคนนี่นี่
เออแซ่บเลยอึ่งฝรั่งเนาะอึ่งแม่ไข่เนาะ
เดี๋ยวบอลังลงน้ำแข็งก่อนพี่น้องเลยครับผมพี่น้องบอลังกะมาฮอด สนามบินน้ำนะฮะพี่น้องนะไปทางฝุ่นก็สิเป็นท่าน้ำนนท์หรือว่าเป็นตลาดนกคู่ไปทางฝุ่นพี่น้องตอนนี้บอลังมาฮอด อ่าสนามบินน้ำกำลังเดินทางเมื่อพี่น้องตอนนี้ก็เอาน้ำแข็งเต็มรถแล้วทุกคนพุ่น เต็มรถใหญ่แล้ว กำลังเดินทางกลับไปส่งน้ำแข็งคือเก่าพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองสิบห้านาทีนะฮะทุกคนพูดพูดพูดพี่น้องเมืองไปอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง โอ้ยความอลังการงานสร้างบ้านเพิ่นทุกคน เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งบอลังเสียทายถนนหนทางไปฝากพี่ฝากน้องทางสปปลาวบ้านเฮาบางเทื่อเพิ่นบ่เคยเห็นเด้พี่น้องเด้นี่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 ป้ายรถเมล์นะทุกคนนี่นี่ป้ายรถเมล์พี่น้องรถยี่ห้อบ้านเพิ่นนี่มีแต่ยี่ห้อดีดีทุกคนอุ้ยสอนบ้านเพิ่นแท้เนาะว่าอยู่เนาะ
แม่ครับผม
อ๋อตัวพงหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านพี่น้องเบิ้งหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่ในประเทศไทยนะฮะทุกคนเบิ้ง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 ซอยบอลังแน่พุ่นอลังการงานสร้างมากคักบ่พี่น้องทางหน้าบอลังนี่สิเป็นเอ่อ ยังว่าเพิ่นห้องว่าสำนักสำนักงานกินแบ่งรัฐบาลนะฮะทุกคนนี่ทางหน้าบอลังนี่สิเป็นแบบว่าคันไผถือลอตเตอรี่ หรือว่าผู้ใดถือเลขนั่นแหละเขาห้องลอตเตอรี่จังซี่นะพี่น้องนะผู้ใดถือลอตเตอรี่อันนี้นี่ไปรถเมล์เห็นอีกแล้วโอ้คักกะลีทุกคน ว้าว เจ้าเบิ่งบ้านเพิ่นทุกคนเลย บ้านเพิ่นนี่สิแบบว่าจังไดล่ะทุกคนแบบว่ามีสะพานลอย และก็แบบว่าข้ามไปนี่เวลาฝนตกก็บ่ได้เปียกได้พี่น้องเพราะว่าเห็นบ่นี่มีหลังคาทุกคนโอ้สะพานลอยอยู่ในประเทศไทยพี่น้องจะเบิ่งแน่นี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 ่ โอ้อลังการงานสร้างพี่น้องนี่ทางหน้าบ่ลังนี่สิเป็นสำนักงานกิน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะทุกคนโอ้ พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ อันนี้ทางหน้าบ่ลังนี่รถโรงเรียนนี่พี่น้องเห็นบ่ รถโรงเรียนนะฮะทุกคนรถโรงเรียนหรือว่า สำนักงานนี่ใหญ่อีหลีสำนักงานอันนี้ค่ะว้าโต โอ้ ป้านี่นี่พ่ออีกแล้วพี่น้อง ย่างบ่ได้ไกลมาพ่ออีกแล้ว อัน อ่านี่นี่นี่ ไอ้ยังวะสะพานลอยย่างบ่ได้ไกลมาพ่ออีกแล้วทุกคนนี่อันนี้สิเป็นอ่า แบบจังไรล่ะเพิ่น มาเก็บขยะตามแคมทางจังซี่นะพี่น้องนะสิมีรถของเทศบาลนะที่บ่าวหลังเห็นเมื่อกี้เนี่ยเออคักเลยทุกคนเลย เบิ่งสังเกตเบิ่งนี่นี่อยู่กลางอันอะไรเนี่ยอยู่กลางถนนอยู่ในบ้านเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิปลูกต้นไม้คักกะลีได้ทุกคนโอ้ คักกะลี เซเว่นเนี่ยเดี๋ยวบ่าวหลังสิให้เบิ่งเซเว่นใหม่ที่ว่าเพิ่นเปิดนะเพิ่นเนี่ยกำลังเปิดใหม่ตะกี้ก็บ่ได้มีดอกทุกคนเดี๋ยวนี้มีโอ้งามได้ทุกคน ป๊าดโตพุ่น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 เซเว่นเซเว่นพี่น้องเซเว่นจะเบิ่งแน่พุ่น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  พี่น้องว่าอิหยังอันนี้แหละคือเซเว่นอยู่ในประเทศไทยทุกคน โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยบาลังแหน่รถตู้โดยสารเพิ่นก็มีพี่น้องอยู่บ้านเพิ่นหามีฮอดรถเติมแก๊สพี่น้อง บ่ได้เติมน้ำมันได้บางเทื่อนี่เพิ่นเติมแก๊สผู้ไหนอยู่ในประเทศไทยนะบ้านเพิ่นน่ะ คักอหลีบาลังเห็นน่ะ อลังการงานสร้างคักแท้พี่น้องนี่นี่นี่ทางหน้าบาลังนี่สิเป็น ทางรถไฟของสายสีชมพูรถไฟ บี ที เอส นะฮะทุกคนเพิ่นฮ้องบ่ลังก็ได้ยินเพิ่นเว้าอะไร <laughs> เว้านำเพิ่นว่ารถไฟ บี ที เอส นะแต่บ่ลังก็บ่ได้ฮู้เป็นส่วนโตดอกทุกคน ว้าโตพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยพี่น้องพี่น้องไปแล้วพุ่นพุ่นไปแล้วไปแล้วรถไฟน่ะ
อันนี้นะ
ว้า คักกะลีทุกคน โอ้รถไฟบ่ลังแล้วนะคิดแล้วนะมาแล้วก็ต้องเดี๋ยวบ่จังจังจังว่าจะเอ๋กับเพิ่นน่ะลีน่ะรถไฟน่ะ บ่เคยเห็นอะไรงามอะไรแบบว่าเวลาแล่นนะเออรถไฟทุกคน ปุ๊ทางรถไฟเห็นบ่พี่น้อง อลังการงานสร้างคักบ่ประเทศไทย ทุกคนเลย
แม่นแม่น
โอ้ มาฮอดนี่ก็เห็นอีกแล้วสะพานลอยนี่อันนี้คือทางแบบว่าทางรถไฟนะฮะพี่น้องนะแล้วก็ทางหน้าบ่ลังนี่สิเป็นสถานีรถไฟที่ว่าเพิ่นไปขึ้นทุกคนอืม ป้า พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 ซอยบาลังแหน่ รถไฟสายสีชมพูอยู่ในประเทศไทยนะฮะทุกคนรถเมล์เพิ่นก็มีทุกคนอยู่ในประเทศไทยนั่น พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บาลังก็สิไปส่งน้ำแข็งต่อแล้วพี่น้องบาลังสิได้เห็นงานต่อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บาวลังในเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บาวลังในพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ